ไอ้คะแนน ไอ ที เอ ที่ได้มามันก็ยังไม่ได้สะท้อนความโปร่งใสได้อยู่ดี
อื
และปปชเองก็รับข้อสังเกตนี้ไป
มๆๆ อืมๆ
แล้วก็มีแผนในการทบทวนเรื่อง ไอ ที เอ ให้มันสะท้อนความโปร่งใสได้จริงมากขึ้น
อืมๆ อืม
ดังนั้นเนี่ยในวันที่เครื่องมือนี้ก็ยังไม่ได้สะท้อนความโปร่งใสได้จริงเนี่ยแล้วคุณครูต้องใช้เวลาเยอะมากในการมากรอกข้อมูลพวกนี้มันได้ไม่คุ้มเสีย
อืม อืม
อันนี้ผมก็เลยพยายามอย่างมากจะเสนอว่าอย่างน้อยปีนี้ท่านตัดออกไปก่อนแต่ว่าท้ายสุดก็ก็ไม่สำเร็จเดี๋ยวก็คงต้องไปพูดในในสภาห้องใหญ่แต่ว่าก็คือแค่ได้สื่อสารกับประชาชนท้ายสุดพอตัดไม่ได้ในชั้นกรรมาธิการเนี่ยจะไปหวังให้ห้าร้อยคนตัดเนี่ยมันมันยาก
อือๆๆ อืมๆๆ อืม อือๆๆ มันก็ต้องสู้สุดๆเนาะในห้องอนุ
โอ้โหแบบเสร็จแบบ
กรรมาธิการ
คือผมจนผมแบบเกรงใจประธานอ่ะเพราะว่าผมแบบ
เออ
แบบยกมือแบบไม่ยอมอ่ะคือเราก็ต้องการทำงานการเมืองบางทีก็รู้สึกว่าต้องต้องไม่เกรงใจเหมือนกันนะคือถ้าเราเกรงใจว่าถามไปเยอะแล้วไม่ถามแล้วปล่อยผ่านเนี่ยมันง่ายมากที่มันจะไปเลยประการแรกคือเราต้องตั้งคำถามกันว่าเอ๊ะไอ
เออ เออๆ อะ
ไอ ที เอ เนี่ยคะแนนที่ได้มาเนี่ยที่ต้องไปกรอกข้อมูลกันแทบตายเนี่ยสะท้อนความโปร่งใสจริงไหม
อื
นะซึ่งสำหรับผมก็ยังเป็นข้อถกเถียงอยู่ประการที่สองคือปปชเนี่ยไม่ได้บอกว่าโรงเรียนต้องทำแต่อันนี้เป็นการตัดสินใจของกระทรวงศึกษาเองที่บอกว่าเฮ้ยในเมื่อปปชเออมาโปร่งใสกันเถอะอ่าก็ให้ทำเขาก็พยายามชี้แจงว่าไม่ได้ให้ทุกโรงเรียนนะมีแค่บางโรงเรียนอะไรก็ว่าไปแต่ว่าท้ายสุดมันก็คือเป็นภาระเขาบอกว่าอ่ะก็ไม่ได้บอกว่าคุณครูจะต้องเป็นคนกรอกถูกไหมแต่ท้ายสุดอะถึงแม้คุณให้นโยบายไปที่เขตพื้นที่ไปที่ผอ.ท้ายสุดคนที่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลก็คือครู
มๆ อืม อืมโรงเรียนเรามาโปร่งใสกันเถอะ <chuckles> อืม ก็คือครู